หรือว่าจะดำเนินการหลังจากนี้ฮะเพื่อฟืนฟ้นฟูนฟนเศรษฐกิจเนี่ยจะทำอะไรบ้างค,ค่ะจริงๆรัฐบาลมีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็ทํามาโดยตลอดะไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นจะเป็นในเรื่องของดิจิตอลเลนะคะมีการลงทุนจากภาครัฐที่กระตุ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีไม่มีไม้ไหนเลยที่เราดึงออกเราเต็มที่กับเรื่องนี้เพราะว่าเราก็ทราบดีว่าวิกฤตเศร,รษฐกิจเนี่ย ไม่ใช่แค่ของประเทศเราแต่เป็นวิกฤตทั่วโลกก็เป็นการยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะสําหรับแผนการพัฒนาธุรกิจค่ะคุณผู้ชมสําหรับการเดินหน้าโครงการเงินหมืน่นกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่3รวมไปถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะช่อนบริเในเฟสที่4และก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนล่าสุดค่ะจากการประชุมครมรสัญจรเมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้ข้อสรุปในเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคุณจุลภาณมรวิวัฒน์ยืนยันนะคะภายในสัปดาห์หน้า หรือว่าเร็วๆนี้ค่ะจะนําเข้าที่ประชุมครมอแล้วก็แจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนคาดว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับสิทธิ์เร็วสุดเดือนพฤษภาคมหรือไม่เกินเดือนมิถุนายนใครบ้างรอเงินหมื่นติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเชื่อว่าหลายคนรอคอยติดตามการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวานครมสัญจรที่จังหวัดนครพนมนะคะก็ได้รับข่าวดีจากท่านนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนเลยค่ะแผนแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะกระตุ้น GDP หรือว่าจะดำเนินการหลังจากนี้ครับเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจะทำอะไรบ้าง ค่ะจริงรัฐบาลมีแผนระยะสั้นระยะกลางร,ระยะยาวก็ทํามาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นจะเป็นในเรื่องของดิจิตอลเลยนะคะหรือว่าเรากาลังจะทําในเรื่องของการลงทุนที่ดึงการลงทุนเ,เข้ามาตอนนี้ก็ทําอยู่ที่สําคัญเนี่ยที่ตัวดิฉันเองได้ประชุมกับทางสำนักงบเองเนี่ยก็เร่งในเรื่องของการลงทุนของภาครัฐซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้เปอร์เซ็นต์สูงที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์ว่าเราลงทุนมีการลงทุนจากภาครัฐที่กระตุ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีไม่มีไม้ไหนเลย,เลยที่เราดึงออก เราเรา,เราเต็มที่กับเรื่องนี้เพราะว่าเราก็ทราบดีว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่แค่ของประเทศเราแต่เป็นวิกฤตทั่วโลกเพราะฉะนั้นเราสโลดดาวเรื่องไหนไม่ได้เลยเพราะ,ะนั้นก็คือทําเต็มที่ในทุกๆเรื่องนะคะอย่างเรื่อง Entertainment Complex เองเนี่ยที่ยังไม่ได้ผ่านเนี่ยเราเองก็ผลักดันเรื่องนี้เพื่อให้มีผลต่อไปในอนา,าคตเช่นกันมันมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอย่างที่บอกค่ะถ้านนายอีกเรื่องหนึ่งค่ะถือไว่อพอดีสาวสวยคนนั้นว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะในการแจกเงินที่จะท่านเบลตในเฟสที่3คุณจุลพันธ์อมรวิวนันรยังมีการพูดถึงแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เตรียมที่จะเข้าที่ประชุมครมอในสัปดาห์หน้าค่ะเงินหมื่นนะคะเข้าในเดือนพฤษภาคมหรือว่าในเดือนมิถุนายนแล้วก็แจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนส่วนใครบ้างจะได้รับเงินก่อนเป็นเฟสไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปการให้สัมภาษณ์ก่อนเลยค่ะ ยืนยันเหมือนเดิมก็ยังอยู่ในกรอบเดิมเพิ่งเดมีการประชุมันไปภายในก็ทุกอย่างคืบหน้านะครับตอนนี้ก็รอการเชื่อมระบบกับทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆกับทวกสถาบันการเงินเรียบร้อยแล้วครับกำลังทดสอบแล้วก็รอเชื่อมระบบคือมันต้องเปิดเวลาให้ภาคเอกชนในธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินต่างๆเข้ามาเชื่อมกับเราอย้ครบถ้วนเร็วๆนี้ครับไม่ได้มีอะไรครับ การบรรจุอารคคอมมไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจผมตอบไม่ได้แต่ว่าเชื่อมันมันจ่อแล้วเราก็ไม่มีไม่ได้มีประเด็นอะไรนัและค่ะคุณผู้ชมก็เป็นความคืบหน้าจากคุณจรพันธ์มอมรวิวัน์รัฐมนตรีช่วยการกระทรวงการคลังนะคะก็มีการยืนยันว่าในส่วนของเฟสที่3เตรียมที่จะเข้าที่ประชุมครมอแล้วก็โอนเงินตามไทม์ไลน์เดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะโอนเงินในเดือนพฤษภาค,คมเร็วสุดหรืออ,อาจจะเป็นเดือนมิถุนายนนี้นะคะซึ่งก็เป็นการยืนยันจากคุณจรพันธ์อมรวิวัน์หลังจากที่มีการประชุมครมสัญจร ที่จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทันท่วประเทศที่รอคอยติดตามการแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทซึ่งคุณจลพาณมริวัต์ยืนยันนะคะว่าการดําเนินโครงการขนาดนี้มีความคืบหน้าตามลําดับโดยที่ผ่านมาได้มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงการหาลือนะคะกับสถาบันทางการเงินที่เข้าร่วมโครงการเพื่อเชื่อมระบบการทําธุรกรรมทางการเงินซึ่งเบื้องต้นนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนการดําเนินโครงการนะคะย้าว่าในไตร มากที่2ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเดินหน้าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนซึ่งคุณจรพันธ์อมริวัแนตก็ได้แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะใครรอคอยเงินหมื่นเงินหมื่นมาแล้วค่ะนี่นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ